เดี๋ยวครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Paranormal Inc. คลิปที่ 3 ครับ เราอยู่ที่ด่านที่ 2 Forgotten วันนี้จะมุ่งมั่นผ่านให้ได้ เราได้เห็นชิมลางครั้งที่แล้วแล้วตอนท้ายคลิปว่ามันยากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูในไลฟ์แล้วก็ช่วยกันเล่นในคลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนคนดูที่ดูในคลิปก็เห็นอะไรคอมเมนต์บอกไว้ เดี๋ยวพี่นัทไปตามอ่าน เริ่ม บ้านนี้เป็นบ้านผีสิง
ไม่ต้องอ่านแล้ว <laughs>
ผ้าคลุมสีชมพูฟ้าขาโต๊ะ6ขา หน้าต่างเปิด1บานรูปภาพมีอยู่แล้ว
เหลืองกับน้ำตาล ผ่าครึ่ง
เก้าอี้แท่นขาวประตู ประตูหานี่เปิดอยู่แล้วนี่เรียงอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
หรือมันเกิดขึ้นไปแล้ว ของ5ชิ้นรองเท้า มีถังขยะ
มีกล่องอันนึงมีร่ม ถุงขยะไม่ใช่ถังขยะ
อันนี้อะไร
ไม่รู้มีอยู่แล้วมั้งเห็นตั้งนานแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วละ
ประตูเปิดอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้นแล้ววะเนี่ย
มีแล้วแหละ อืม เออ
ตีสองแล้วคุณ มีแล้วแน่ๆแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยอะ
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ โอ้ย ผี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 
เลื่อนกล้องไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย แม่ง สถานพยาบาลแห่งนี้ มีเสียงกรีดร้องตอนดึก แค่นั้นเหรอมันต้องมีอีกดิ
มีอ๋อนี่ไงอันเนี้ยโกดปะ
ไม่รู้อาเธอร์แม่งเลยไม่รู้คือเหี้ยอะไร
ไม่ได
ไม่ใช่
้
ตอบอะไรอ่ะ
ไม่ต้องตอบแล้วคุณ มันไม่ขยับแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ ครั้งที่แล้วก็เจอไม่รู้ตอบอะไรด้วยอ่ะ ตอบอาเธอร์ก็ไม่ได้นะครับ นี่เราเจอหนึ่งแล้วก็ตอบผิดหนึ่งนะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ไฟ ต้องพยายามอย่าผิดอีก อืม
ต้องพยายามอย่าผิด
อืม
นั่นน่ะอะไร
ไม่รู้มันมีอยู่แล้วป้าดำๆอ่ะ
เหรอ
ก็ลองกดดูดิ
เฮีย ชิบหายแล้ว50-50แล้วคุณ
อืม
Success rate เราต่ำมาก
อืม แย่เร็ว
ฮะ
แย่เร็ว
ใช่ <laughs> มันจะไม่ผ่านอีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
อืม
เขาบอกว่าให้ลองกดประตูเปิดปิดดู ลองดู ผ่านไป100 กว่าปีแล้วเพิ่งมากดเฮ้ยใช่
เฮ้ยใช่อ๋ออันนี้ต้องกดประตูเปิดปิด
มันย้อนได้ งั้นแปลว่า
ไฟทิพย์
มีเสียงปอกแป๊กด้วยคุณ
ก็เขามาเล่นไง
พี่กดผิด เอาใหม่เลยได้ปะ
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เหี้ยมันพังแล้วมันพังแล้วบ่ได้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 
อันนี้ไม่เอานะปาร์คตัดทิ้ง
ไม่ เป็นไรใส่ได้แต่คือมันพังแล้วกระบวนการมันพังแล้วเอาใหม่ทุกคน5 4 3 2เริ่มแต่อย่างเงี้ยไอ้เงาดำนั้นต้องตอบว่าอะไร พอพี่ตอบชาโดว์ครั้งที่แล้วมันก็ไม่ผ่านมา
อาเธอร์ปะ
กษัตริย์อาเธอร์เหรอ
เออกษัตริย์อาเธอร์
อันนี้มีอยู่แล้วดิ
อืมก็บอกว่ามันมีอยู่แล้ว
8กล้อง โล่งๆ
อืม โอ้
ไฟดับ
ใครกันนะ ที่มาปิดไฟ
แล้วไม่ชอบเลยนะเวลาเสียงไอ้พวกตัวนั้นมาแม่งแบบเหมือนหนังผีไอ้เหี้ย
อืม ไม่รู้ไม่ได้ยินด้วยกล่องหาย
เห็นละ พี่ก็เห็นเหมือนกันว่ากล่องหาย
จริงเหรอ
เนี่ยกล่องกลับมาแล้ว รอบนี้ทำมาดีว่ะ
คุณจะทำเสียงผีทำไมรองเท้าหาย
เกิดทันกันไหม The Ghost Radio เมื่อก่อนพี่นี่ชมรมคนหัวรุก
Radio คนอวดผีไงเดี๋ยวนี้เขายังมีอยู่ปะ
คุณช่วยหาก่อน
ก็ดูอยู่เนี่ย
มีคนบอกว่ากล้องที่ถ่ายที่ทางมืดๆน่ากลัวมาก
<laughs> อะไร อ่ะ อันเมื่อกี้อะไรอ่ะคุณ
อะไรมันมีอะไร
เนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยคืออะไรเงาเหรอ
เก้าอี้ไงเก้าอี้ของฝั่งนี้ไงของตัวหลังสุดไง
เอย อ๋อไปต่อไปต่อ อะไรหายปะวะ
อะไรอ่ะ
เหมือนมีอะไรหายตรงกลาง ปะ
อ่ะ
อาจ
สักอย่างหนึ่งอ่ะมันโล่งๆอ่ะ
จะคิดไปเอง พี่คิดไปเอง
นั่นแหละ พากูพังอีกแล้ว อะไรอ่ะคุณ
มีเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาเอ็กต้าเอ็กต้า
แล้วมันขยับด้วยประตูดูดิ
จริงเหรอ
เนี่ยมันเลื่อนเลื่อนเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่มันเป็น monster หรือเป็นตัวอะไรปะ ไม่ก็อื่นๆอ่ะ
อะไรวะ
animal ปะคุณ
Animal อะไร
อ่ะฟิลว่าอันแรกไอเนี่ยที่เป็นผีเอเลี่ยนเลยอ่ะอาจจะเป็นเอเลี่ยนไง เออ จริงๆมันอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวอังคารเห็นไหม
ไอ้เหี้ย กูเห็นเป็นผ้าคีริ้วเนี่ย
เอเลี่ยนก็บอกเอเลี่ยนคุณแม่งไม่มีจินตนาการ
ผ้าคีริ้วชัด
เอเลี่ยน
ชิบหายแล้วตอบผิดไปกี่ครั้งอะเนี่ย
ไม่รู้ ไปต่อ อุ๊ย <laughs> อย่างนี้เลย
มึงก็ขี้เกียจไป
เออ
โอ้กลัวตอบผิดเหรอ ดูถูกกันเกินไปปะวะ
อันนั้นมันมีเลือดตรงกล่องด้วยปะหรือมันมีอยู่แล้ว
อะไรเลือดอะไร
เนี่ยแดงๆตรงกล่องอ่ะ
มีอยู่แล้ว เลือดอะไรคุณ
มันแดงๆไงก็อนุมานไปก่อนว่ามันเป็นเลือด มีอยู่แล้วนั่นอะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
เก้าอี้หายปะ
หายเหรอ
หายไหม
หายมั้ง
หรือมันมีแค่สอง
ไม่รู้อาจจะมีสีมันควรต้องมีสีป่ะ เอ้
นะ
ย ไปต่อไปต่ออุ้ยนี่ไง
อ๋ออันนี้ตอบอะไร
human human
มันใช่คนหรือเปล่าคุณมันคือเอเลี่ยนเปล่า
คนไม่ไม่อันนี้คือคนเอเลี่ยนอ่ะคืออันเมื่อกี้อันสีชมพูชมพู
หอยเม่นเอเลี่ยนหอยเม่น
เอเลี่ยนไอ้หาย
หายไปอันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ disappear เฮ้ยรอบนี้อยู่ในกำมือแล้วว่ะเปอร์เซ็นต์เราดีว่ะ
disappear อืม
หนึ่งสองสี่ห้า คนดูอ่ะช่วยหน่อยเร็ว
ไปต่อไปต่อ
คนดูเขาบอกเก้าอี้หายอยู่นะ โอเคโอเคเดี๋ยวว่าช่วยอยู่ ตี 5แล้ว
ประตูเปิดปะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แม่งฝังใจ ห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
อยากให้มันมีไหมล่ะ
มาเดะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยเลยอ่ะเอเลี่ยนไม่มาแล้วอ่ะ
ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว
เก้าอี้
เก้าอี้ขยับเหรอ
ขยับขยับขยับ
ขยับหรือเพิ่ม
ขยับ น่าจะขยับมาจากข้างในนั้นอะ
อย่าโด นาฬิกามัน
มันเหมือนเดิม อย่าไปยุ่งกับมัน เหมือนเดิมนะคุณ นู่นดัมเบลย้ายที่
กล้ามากนะที่ย้ายดัมเบลกูอะ
อืม
จะครบเวลาแล้วขอห้องนี้หน่อย
ไม่มาเลย ว้า
มีอีกนะเมื่อกี้เนี่ยในหูมาเนี่ยเพลงมาเนี่ยไม่รู้คืออะไรเนี่ย 13/12 แต่ว่าเราทำได้ดีครับถึงขั้น91แต้มเลยนะ 91แต้มก็อีก2รอบน่าจะได้มาลุยกันเดี๋ยวรอบสุดท้ายเล่น
เหรอ อืม ไม่ธรรมดา
hard ให้ดู
หาทำอีก <laughs> เหมือนไม่เข็ด
มันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้แหละเราน่าจะรู้ทุกอย่างของที่นี่แล้วว่ะแค่2รอบอะ พี่ก็รู้หมดแล้ว
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนบ้าง ยกเว้นห้องนี้
แม่งไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยห้องนั้นอ่ะ
คุณกดให้บ้างดิ เมื่อยอะไร
คุณเป็นไรเมื่อยเหรอ
พี่เอี้ยวเข้ามากดเงี้ยมันเมื่อย
อืม
คุณไฟดับไลท์
อุ้ย
เก่งมาก มิสซิสอน
ไปต่อ ไม่มี
ตีหนึ่งแล้วคุณ
ไม่มี
เธอเก่งมากมิสซิสอน
คุณจะโอ้ โหอะไรเนี่ย
ไฟดับ
ไม่ใช่ประตูเปิดปะ
ประตูเปิด นี่ไงไอ้นี่มันมาอยู่ตรงนี้เลยเห็นป่ะ ลูกบิด
เนี่ยไปแล้ว
หรือไฟดับแล้ว <laughs> ไฟดับไฟดับ เจะทำได้ไฟดับ
โอ้
Lights on lights off
โอเค
นะ ลองเอาหูฟังไปใส่ไหมเผื่อจะเสียว
ไม่
ครบ
<laughs> ครบ
ตีสองแล้วคุณทำได้
ครบ ไม่มี อุ๊ย
กระดาษโน้ต extra object มันเขียนว่าอีสัตว์
มันไม่ได้เขียนอะไรเลยคุณเมื่อกี้เนี่ย เออ
ห้องเนี้ย
ห้องเนี้ยไม่เคยมีอะไรเลยเว้ย
อยากให้มีเดี๋ยวมันมาแน่
ไม่มี ไม่มี ถอดหูฟังทำไม
ให้คุณได้ยินด้วยไง
อุ๊ย
โซฟา extra object เก่งมาก เฮ้ย
อุ๊ยเอเลี่ยน <laughs> มันมาจากดาวอังคาร
คุณเอเลี่ยนคุณอะ ไอ้เหี้ยดูยังไงแม่งคือผ้าคีริ้ว
มันเป็นเอเลี่ยนคุณอะดูยังไงเป็นผ้าขี้ริ้ว เอเลี่ยน
เหมือนผ้าเช็ดตีนบ้านเราเลย
เออก็เหมือนอยู่ <laughs> ในห้องน้ำใช่ไหม
คุณไฟดับ
อุ้ยไฟดับ
มันง่ายไปอะนะ
มันหมดมุกแล้วเหรอ
มันเล่นง่ายไปปะวะเนี่ยดับไฟเปิดไฟ แน่จริงมึงเอาแม่มึงมาดิตรงนี้เลย
เออ <laughs> แม่งไม่เคยมีอยู่จริงอ่ะ
ขอเจอแบบเข้มๆมืดๆหน่อยวะ
ไอ้กล่องเนี่ยมันไม่คิดจะหยิบออกแล้วถ่ายรูปเลยเหรอ
มันเยอะคุณ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
หนังสือ extra object
เนี่ย
ก็ extra object ไงหนังสือ
เออ ดูไงเป็นหนังสือวะ
คุณยังดูไอ้นั่นเป็น monster เลยของคุณได้เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่คือหนังสือชัดๆเลย ไม่มีอะไรต้องคิดเลย
คุณไม่มีจินตนาการ
โหนี่แบบ perfect เลยปะเนี่ย
นั่นดิ
คุณ
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
ผี
โกสเหรอ ดูไงเป็นผีวะเหมือนกระต่ายขาวๆเนี่ยอันเนี้ยหูกระต่าย
ไอ้เหี้ย ผีผ้าขาวเนี่ย กระต่ายบ้าเลย มึงดูผีเป็นกระต่ายได้คิดดูแล้วกันทุกคน
ไม่ได้ใส่แว่นไง
กล้อง8ขอเข้มๆกล้อง7กล้อง7ขอเข้ม
ไม่มีอะไรเลย อุ๊ย
ๆนี่ <laughs> ไอ้เชี่ยมึงขี้เกียจเนี่ยแล้วมึงก็เนี่ยแล้วดูยังไงอันนี้เป็นไม้ขนไก่ละ
โคตรขี้เกียจเลย
ไม้ที่ปัดขนไก่อ่ะ
สรุปมันไม่ใช่ผีใช่ไหมที่มาป่วนบ้านเนี่ย
เป็นในตัวนี้แหละ
แม่งคือไอ้นี่แหละ
เอเลี่ยนบุกเสียงกรีดร้องยามค่ำคืน
น้องเอเลี่ยน น้องพาคิริว
จากผ้าคีริ้วผืนหนึ่ง
สงสารน้อง
กูว่าเดี๋ยวมันต้องไปวางหลายๆห้องอ่ะดูทรงแล้ว
เอเลี่ยนอะนะ
เออ
ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไปปะอะไรอ่ะ ย้ายเหรอ
น่าจะใช่ลองดูกด
ย้ายหรือเพิ่ม
ลองกด extra object ดูอ่ะ
ฟิลว่าเพิ่มนะ
แต่มันเหมือนลูกดัมเบลไงนะเหมือนน้ำหนัก
ใช่เพิ่ม
เยโด perfect score นั่นไง
อุ๊ยอันนี้
extra object พื้นผ้าคีริ้วมืดๆ
เออ
ครบ
ครบจบ อุ๊ย
เอาเลย ถังขยะ
ถังขยะไม่ใช่มันเป็นเอเลี่ยน <laughs> เอเลี่ยน
เฮีย
เป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวอังคาร
คือถ้ามึงจะเป็นเอเลี่ยนทุกอันก็ไม่ได้นะ จินตนาการมึงก็ดีเกิน ไม่มีอะไร ไม่น่ามีอะไรแล้วคุณครึ่งชั่วโมงท้าย
เออ
นะ
ห้องนี้จะไม่มีอะไรนอกจากพรมแบบเพิ่มพรมอะไรนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ ถุง
ไอ้เหี้ยขี้เกียจใช่ไหม
ถังเบิ่มเบิ่มเลย เบิ่มเบิ่มเลย
<laughs> มันขี้เกียจ
กล้อง7ขอเข้มเข้ม
อืม
กลับไปดูกล้อง7อีกรอบเร็ว
กล้องเจ็ดมีอะไร
เข้มเข้มไง
ไหนเข้มเข้มไม่มา
กดเร็วเดี๋ยวพลาดเร็วเลื่อนไป
50แล้วเนี่ย
ก็เลื่อนไปที่อื่นไง
อ๋อเหรอ
จะกลับไปกลับมาทำไมหรอ ไปเร็วเร็ว เร็ว เจโด
เอ้ย
15/15 เลยนะ
15/15
เท่ากับว่า รอบสุดท้ายครับเพื่อให้ได้แต้ม500จริงๆเล่น easy แม่งก็ได้ละ
แต่
แต่เราจะท้าทาย ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม
<laughs> เนี่ยคลิปยาวแล้ว <laughs> เลยนานเนี่ยมันนาน
เอ้าคุณรู้ทุกอย่างหมดแล้วอ่ะคุณจะกลัวอะไรอ่ะ
ไม่กลัวไม่เคยกลัว
จัดฮะคือเราต้องผ่าน hard ของทุกด่านด้วยให้รู้ว่าเออกูเล่นผ่านจริงนะไม่ได้แบบ คือมันจำได้ทุกรายละเอียดแล้วไง เข้าใจปะ
คุณก็ว่าไป
แต่ยังไม่เจอพวกเงาสะท้อนบนกระจกอะไรเท่าไหร่นะด่านเนี้ย
ประตูปิด
ตุปิด
ว้าว อย่าไปกดผิดอีกนะ <laughs> คุณชอบโลกกดผิด
มันอยู่ใกล้กันเว้ย
ก็กดช้าๆไง อุ๊ย เอเลี่ยน
เฮีย
เอเลี่ยนคุณ มันเป็นเพื่อนกันกับตัวเมื่อกี้แต่ตัวเนี้ยมาจากดาวพุธ
ผลไม้เปล่า
ไม่ มันคือเอเลี่ยน มันมาจากดาวพุธ ตัวเมื่อกี้มาจากดาวอังคาร มันเป็นเพื่อนกัน
เพอเจอร์
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ด้วย อะไรอ่ะ
Extra Object
แม่งไอ้ที่หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนอ่ะเสือกไม่ใช่
Extra
ไอ้ห่าเอ็กต้าเฉยไอ้ตัวที่หน้าเหมือนผ้าคีริ้วอ่ะควรจะเป็นเอ็กต้าเสือกบอกว่าเอเลี่ยนมึงโคตร
คุณอย่าใจร้อนดิหัวร้อน
ตะกะเหี้ยมาก แม่งเหมือนเอเลี่ยนมากกว่าอีกอ่ะ
ไปเถอะ
คนบอกมีเสียงซอกแซกด้วยเหรอ
จริงเหรอ กดให้ไหม
ซอกแซกอะไรวะ
เสียงแซบๆ ไปต่อ อุ๊ย นี่ไง
เนี่ย extra object ไอ้เหี้ยแม่งบอกเอเลี่ยน
<laughs> น้องมาจากดาวอังคาร
นั่นมันคือตัวอะไรเนี่ย
มันเป็นไอ้นี่คุณ
และไอ้หัวเขียวๆเมื่อกี้
มันเป็นต้นกำเนิดของ lobster จริงๆแล้ว lobster อ่ะมันมาจากดาวอังคารเว้ย
lobster อะไร
มันมาตกที่โลกใช่ไหม
ใครก็ได้เอาไปเก็บที
<laughs>
อาการหนักแล้ว
แล้วมันก็แพร่พันธุ์คุณ
ตี 2แล้วครับ ตอบผิดไป1จากหัวเอเลี่ยน นี่ hard แล้วเหรอ
<laughs> เราตอบผิดนะ ตอบผิดอีก้อนเขียวๆนั่นอ่ะ <laughs> เก้าอี้หาย
เจอก้อนนี่เก้าอี้หาย เจอก้อนเขียวเข้าไปงงเลย
เหมือนขิงเน่าก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง
คือมันเหมือนมะกรูดลูกใหญ่ๆอ่ะ เหี่ยวเหี่ยว
อุ๊ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
นี่ไง มาแล้วมันมาแล้ว
กล้อง7 ขอหนักๆกล้อง7ขอหนักๆหน่อย
<laughs> เอเลี่ยน เอเลี่ยน คุณ เอเลี่ยน
เอเลี่ยนเหี้ยอะไรวะเนี่ยจริงนะทุกคน
<laughs> มันขี้เกียจมากเลยนะ <laughs> ไปย้ายจากเนี้ยมาไว้ตรงเนี้ย โคตรขี้เกียจเลย
อะไร
ก็บอกว่ามันเป็นต้นกำเนิดของ lobster ไง อุ๊ย
คุณต้องตอบอะไรเนี่ย
<laughs> เอ็กซ์ต้าไงคุณ มันมีของเพิ่มเข้ามา
คือมันนี้มันผ้าคลุมอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่ามันมีของเพิ่มเข้ามาข้างใน มันต้องเป็น extra เว้ย
เนี่ยกูจะแพ้เพราะกูตอบผิดเนี่ยแหละ
มันคือ extra object เห็นไหม
เชี่ย
จริงคนทำเกมเนี้ยอาจจะคุยกับฟิวรู้เรื่องก็ได้นะ
มันคุยภาษาเดียวคุณอะดูทรงแล้ว
ไปโตไปโต
กล้องเจ็ดกล้องเจ็ดเติมของหน่อย
ไม่เติมไม่เติมขี้เกียจไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม
ไม้ล้มไม้ล้ม คุณตอบอะไรอ่ะ
ประตูเปิดก่อนไหมหรือคน มันไม่ใช่
ชะ
shadow คุณ
คนอะไรเรา
เรา shadow อะไรเรามันมาชัดขนาดนั้นน่ะ
มันเป็นหัวเนี่ยมันไม่ใช่หัวคนเนี่ย
ก็มันเป็นหัวคน ใส่ฮูดไง แม่งไง
ให้เติมกล้อง7ไอสัตว์เติมกล้อง1เฉย
Shadow
ชาโดอ่ะเงาดำอ่ะ
shadow shadow ตรงไหนว่ามันไม่เป็นเงาเลยเห็นเป็นหัวขนาดนั้น นี่ก็จะตอบ shadow อย่างเดียว
อันนี้อะไรนะเอ็กต้าใช่ไหม
เอ๊ะ
นี่มันคือรูปมะกรูดรูปนั้นป่ะ
คุณ ใช่เหรอเออ
อะไรอันนั้นไม่มีอะไรตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนี่ชี้ตรงนี้อยู่
เออเออ ไปต่อไปต่อ
เติมของกล้อง7เติมของกล้อง7ด่วน
กล้องเจ็ดไม่เติมเติมกล้องหนึ่ง
ตี 3:30แล้ว ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดอ่ะ ยกเว้นกูตอบผิดเองสเตนน้อย
กดเลยเสียงอ่ะ กดเสียงดิ
พี่เคยเป็นแล้วนะแล้วพี่กดแล้วมัน ไม่ผ่านเว้ย
Y อ่ะ
อันนี้ได้
ผ่านรอบที่แล้วคุณอาจจะกดผิด
ครั้ง
ที่ไม่ผ่านเพราะคุณกดผิด อุ๊ย
ชาโดชาโด
เนี่ยอันเนี้ย shadow อยากตอบตอบเลย
ชาโดชาโดเงาหำปีศาจ
<laughs> เนี่ย <laughs> ได้ตอบแล้วเนี่ย shadow อ่ะ
หำเอเลี่ยน
<laughs>
ไอเม่นตัวนั้นมันกลายพันธุ์แล้วคุณ
มันไม่ใช่เม่นมันเป็นกุ้งมังกรแบบน้องเป็น lobster ไง ไปละ
เสียงเอเลี่ยน
น้องเป็น lobster
เอเลี่ยนตัวเมื่อกี้คุณ
big lobster
มันคุกคามเข้ามาแล้วว่ะ
โอ้
มันมานั่งจ้องหน้าเราแล้วคุณ
มันย้ายมันย้าย
มีคนนั่งอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
คนที่กรีดร้องตอนกลางคืนในบ้านหลังเนี้ยเฮ้เอ๊ะ
ใครวะอะไรอะไร เอ๊ะอะไร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
โอ้
to anyone โคตรเก่าเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตั้งแต่มหนึ่งอะ
จะตี 5แล้วทุกคนตี 4:30แล้ว มันหยุดพี่ไม่ได้แล้วว่ะ ถ้ามันจะหยุดพี่มันต้องมาที่กล้อง7เท่านั้นว่ะ
ไม่มีอะไรเลย
มันเอาพวกเราไม่อยู่แล้วคุณมันกำลังหามุกใหม่อยู่ เงาดำก็มาแล้ว ผีก็มาแล้ว มันก็ยังกดเราไม่ลงว่ะ นี่ hard mode ใช่ไหม
แต่ตอบผิดไปทีนึงนะที่มันเอาขิงเน่ามาวางในจาน
ทีเดียว ใครจะไปรู้วะเฮียดูไงมันก็เอเลี่ยน เฮ้ยมัน เงียบแปลกๆว่ะ เหมือนมันกำลังเตรียมชุดใหญ่ให้เราอ่ะคุณ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง ยายยาย ไม่มีหรอกเรากดทานทุกอันนะ
เชียเดอร์
ไปเลยไปเลย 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 ไม่มีอ่ะ
เติมของเติมของต่อหน้าเลยเอาต่อหน้าเลย
ไม่มี
ไม่ใช่ประตูเปิดแล้วนะ
โอ้ยเห็นได้ยังไง ว้ายคนก่อนเลยก่อนเลยคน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 
กดอะไร
ก็เห็นอยู่เป็นคนเดินผ่านมาถามกดอะไร เก้าอี้เพิ่มเข้ามา
เพิ่มหรืออะไร
เพิ่มห้องนี้ไม่มีเก้าอี้สักตัวเดียว
คุณเก่งจังวะ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ขนลุกอะไร
ตี 5:40
ไปไปไป
มา ขอเข้มๆดอกหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็จะถามว่าเมื่อกี้ไม่เข้มเหรอที่ให้คนเดินผ่านบันได
มันแค่ stand-in ว่ะ
ไปเลย ไปเลย10 วิไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอ้ยนี่ไงประตูประตูประตูแถมแถมแถม
ไม่แดกกูหรอก
ไปต่อไปต่อไปต่อเผื่อมีเหลือ
ฮันน่า
20/20 แต่
20/20เลยเว้ย
ผิดขิงเน่าไปอันนึง
ผิดไปอันหนึ่งใช่เจอขิงเน่า
เออ
นี่เท่ากับว่า เราปลดล็อกด่านสุดท้ายแล้ว
My last tattoo
รอยสักครั้งสุดท้ายของฉันเรื่องราวจะหลอนแค่ไหนนั้นรอติดตามในครั้งถัดไปได้จะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับยังไงก็รอติดตามกันให้ดีบอกทีมงานเขาด้วยว่าขอเข้มๆนะแพทสุดท้ายด่านสุดท้ายเนี่ย จนกว่าจะถึงคราวหน้าคนดูอย่าลืมรอติดตามให้ดีถ้าอยากดูไลฟ์สดๆมาช่วยกันเล่นเนี่ยก็มาดูได้ตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับแต่กว่าคลิปนี้จะปล่อยไปมันก็คงจบลงไปแล้วนะครับผมก็ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องมาดูไลฟ์ไง สองทุ่มครึ่ง ทุกวันเนี่ยพี่นัทจะเล่นอัดคลิปไว้ล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มาดูบ่อยๆจะได้มีส่วนร่วมในคลิปวันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูในไลฟ์นะครับที่ช่วยอัดคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณคุณฟิลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้ทำได้ดีถือว่าทำได้ดีวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เติมของเข้ามาเยอะๆเลยนะรอบหน้านะ